ไปเที่ยวไกลสักคิด ไปฮอกไกโดของเจแปนเลย ไปหลายวัน เปล่ากันหน่วยเติบ ไม่รู้ที่ทำหรือดีบ่เตอเนอะไปถึงสนามบินต้องฟ้าเปล่าไปก่อนกับคนส่งแต่เดินบายบายเราทีนี้ อี พี นี้ก็แวะที่เมืองโนโบริเบตสึออกจากสนามบินให้ขึ้นรถไฟจากสถานีนิวชิโตเซไปลงเทสถานีมินามิชิโตเซพอลงสถานีแล้วไม่เคยเห็นไม่ลองจับเลยที่โฮเย็นช้ำจับตึงลายพลเล่นน้ำแข้งก่อนปักก็ลาวป่ารถไฟที่มาบอกว่าสถานีโนโบริเบตสึเราก็เตรียมพร้อมเลยเลยจากสถานี โนโบริเบตสึ นั่งรถบัส จากรถบัสก็เดินดาวอันเลย ผ่านหมู่บ้านขึ้นไปก่อนไปบนเขา ตึงเขาก็มี ทางผ่านไม้ไผ่เล็กๆเดินไปสุดปลายทาง จะเป็น บ่อน้ำพุ ตามังกรนั้นไปรูปกันตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็เดินขึ้นเข้าไปแล้ว เป็นทางเดินธรรมชาติ มีป้ายลอดทางแล้วไม่ใช่ต้องกลัวลง หิมะฟูฟูเลยโดดพลับเข้าไปว่าเตอเนอเหมือนขบกบนึกว่ามันตีหนุ่ม บอกไว้ก่อนนั่นเดินตามนีน ตาคิวกินข้าวเละใส่มาปางบ้างนั้น มาเดินรถไหมเดินต่อไปสักคิดก่อนก็เป็นน้ำตกน้ำพุร้อนน้ำมันจะอุ่นๆโยกลางภูเขาน้ำแข็งหายหาทนได้ไม่ต้องลงแช่เชื่อตาเอาผ้ายีโปอันเล็กๆไปกันเพราะว่าพอแช่แล้วตึงมันเปีย พอมันเปียตึงต้องมาใส่ถุงเท้าเว้ย ทีนี้เหนื่อยแล้วนี่ก็ต้องฟ้าพุงไว้กับ เนี่ยร้านสะดวกซื้อซุปอุ่นๆสาคลายไปเละเดี๋ยวค่อยไปกินในนัดวันเย็นก่อนกลับมาที่สถานีรถไฟ โรงแรมมันก็มีรถมาคอยรับส่งที่สถานีสะดวกและเปิดเนอ ที่โรงแรมเนียนเขามีออนเซ็นให้แช่แช่น้ำอุ่นนะทีนี้ บายตัวหรือบ่เตเนอ คืนนี้ก็ต้องหาอะไรกินแล้วก็นอนกันก่อน ต่อเช้าค่อยว่ากันแล้ว ยังพาไปเที่ยวอีกหลายแห่งก็เลย